อ่าหัวหน้าครับ อ่านะครับวันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมให้หนูได้เออทำกันนะครับกิจกรรมนี้ ชื่อว่าอะไรเอ่ยดูสิ กิจกรรมนี้นะจ๊ะรถไฟเลยเออ รถไฟหรรษานะครับก่อนอื่นรถไฟหรรษาเนี่ยนะครับ เป็นกิจกรรมคล้ายๆเกมบันไดงูเลยนะครับอย่างแรกนะครับนักเรียนเคยขึ้นรถไฟกันหรือยังครับ ยังมีใครเคยขึ้นบ้าง มีแล้วอุ้ยสองคนสามคนหนูไปที่ไหนคะอันดา เด่นชัย เด่นชัย อุตรดิตถ์อ๋อศิลาอ่านใช่ไหมครับจากเด่นชัยไปศิลาอ่านหรือว่าอุตรดิตถ์ใช่ไหมครับอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับ เกมรถไฟหรรษากันก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะให้หนูดูเป็นคู่ก่อนเนาะเดี๋ยวเราให้หนูมาศึกษานะครับว่า รถไฟเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจะมี ตารางเวลาในการเดินทางของรถไฟครับว่ามีรถเร็วรถธรรมดาด่วนและด่วนพิเศษว่าเวลาต่างๆเขาออกเวลาไหนนะครับ ต่อมาจะเป็นนะครับ อ่าแผนที่เส้นทางของ ทางรถไฟคู่อะไรครับอ่านให้ครูหน่อยเรียนอะไรเอ่ยเรียนใช่ เออ จังหวัดแพร่เรานะครับเออได้สร้างรถไฟตัดผ่านไปนะครับจะมีกี่สถานีเดี๋ยวหนูเราไปศึกษากันเองนะครับเนาะเราไปศึกษากันที่ว่า มีกี่สถานีละแต่ละสถานี รถด่วนแต่ละอันจะออกไปประมาณไหนออกเวลาใดนะครับ ดูเป็นคู่นะครับ ดูเป็นคู่ก่อนให้หนูดูก่อน
เป็นคู่ดูเป็นคู่
มาดูคู่นะครับ คุณขิมอ่ะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรียนดู
ไม่
ดูไหมอ่ะดู
หนูดูเป็นไหม
แบ่งเป็นคู่อ่ะดูเป็นคู่ดูเป็นคู่ อ่ะหนูคู่กันหนูคู่กันนะอ่ะ ต่อมานะครับ ที่เรียนให้คุณครูแจกให้หนูดูนะครับมีกี่สถานีเอ่ย มีอยู่กี่สถานีเอ่ยนับดูดีสิ
ดูกล้องอ่ะ อยากดูกล้องว่ะไอพอด
ห้าหกหกสถานีนะครับ มีสถานีอะไรบ้างครับ ไม่ใช่ เออ หนองเสี้ยวแล้วก็ เออ สถานีสองเนาะเดี๋ยวครูจะแจกไปกิจกรรมคำถามชวนคิดดูที่ว่า กลุ่มของหนูเนี่ยใครสามารถกลุ่มไหนบ้างที่สามารถคิดได้นะครับ ครูจะมีให้ว่าอ่านครูขอเขียนก่อนแล้วจะอธิบายนะครับ ครับคุณครูไงหนูก็อยู่คู่กันเนี่ยครับ ก็หนูก็คู่กันครับผมได้เลย อ่าคู่กันนะจ๊ะคุณคุณ อ่ะ หนูเขียนเลยครับว่าชื่อกลุ่มหนูกลุ่มอะไรนะครับกลุ่มแมวเหมียว มีไหม กลุ่มกลุ่มหมูหวานไม่ได้เออเดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอหน้าห้องนะชื่ออะไรก็ได้ครับว่าเดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอด้วยนะว่าหนูกลุ่มอะไรนะครับ อ่า กลุ่มอะไรดิ อ่ะกลุ่มที่อะไรยังไม่ต้องเขียนก็ได้ครับเออไม่เป็นไร
โอ้ย
เออหมูปิ้งก็ได้ กลุ่มขนมหวานเออ กลุ่มอะไรดิกลุ่มหมูตุ๋นเออหมูตุ๋นตัวอะไรนะตัวอะไรนะสองตัวเออหมูเด้งหมูเด้งอ่ะลองให้เขียนดูซิแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวครูให้หนูอ่านสักข้อหนึ่งก่อนนะครับนักเรียนช่วยคุณครูหน่อยว่าข้อหนึ่งเขาถามมาเลยเอ่ยหนึ่งสองสามนักเรียน
มึงเห็นไอ้ปอดไอ้
ในจังหวัดแพร่ มีสถานีอะไรบ้างอ่ะตอบคุณครูหน่อยว่ามีสถามีกี่สถานีแล้วก็ มีกี่สถานีสถานีใดบ้างเออลองสิจากเลยครับในจังหวัดแพร่ไป รู้ไหมว่าสถานีรถไฟในจังหวัดแพร่เส้นทางเด่นชัยไปเชียงรายมีกี่สถานีอ่ะเรียกเขียนเลยว่ากี่สถานีนะครับ หกมีสถานีใดบ้างก็เขียนว่า อ่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วยช่วยคุณครูหน่อยข้อสองทำไงบ้างเอ่ยอ่ะคำถามที่หนึ่งสองสามจากอะไรเอ่ย แผนที่เส้นทางอะไรครับ ผู้
เราจะ
เออเพราะว่าอยู่ที่สนามอบจ จังหวัดแพร่ใช่ไหมครับ สนามอบจแพร่อยู่ในตัวไหนกรมเออตัวเมืองเราต้องขึ้นสถานีไหนเอ่ย สถานีเออสถานีเมืองแพร่ใช่ไหมครับเพื่อไปเที่ยวไหนนะจะไปไหนนะ อำเภอสองไป นู่นบนนู่นเลยเขาว่าอะไรเอ่ย จะต้องขึ้นรถไฟสถานีใดและลงอันไหนอ่าลองตอบคุณครูเกมซิเดี๋ยวเราจะขึ้นมานำเสนอแล้วนะครับสักหนึ่งกลุ่มเนาะพอละนะครับ
ลงที่
อ่าลองทำลองทำลองทำไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวเราครูจะพูดเกมจะมาสุ่ม ขึ้นมาแล้วก็นำเสนอดูซิว่าจะตรงกับของเพื่อนไหมครับแล้วก็ผลที่ขึ้นมาจะถูกต้องไหมนะครับ อ่ะกลุ่มไหนเสร็จได้บ้างครับ กลุ่มน้ำตาลเสร็จยัง จะอ่านกลุ่มน้ำตาลแล้วน้ำตาลแป๊บนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอรอ อ่ามือลงมือลงเอามือจับหูเอามือจับหูมือจับหู เดี๋ยวเกมจะดูว่ากลุ่มไหนนะครับจะยกก่อนนะครับเดี๋ยวไม่สุ่มละกูขอความสมัครใจขอขอความสมัครใจดีกว่าเนาะ เอามือจับหูครับหนึ่ง ถ้าหนึ่งสามค่อยยกนะครับ หนึ่ง สอง สองนิดใจเย็นใจเย็นสองนิดอยู่ อ่าเอาเอามาหนึ่ง สอง สาม เอาจากตรงนี้อ่ะกูให้กลุ่มของกูแพ้ก่อนนะครับ อ่าเอามาเอามาก่อนนะครับ
ไม่ยก
ยังโมเสียเตี้ยอ่ะ ไม่เป็นไร เอามาด้วยค่ะเอามาด้วยไม่เป็นไรเอามาด้วยเออ อ่าถือไว้เลยถือไว้เลยอ่ะ ทำไม ทำไมกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรเอ่ย พาเพลินอ่ะนะครับเพื่อนช่วยอ่านหน่อยที่ว่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งว่ายังไงเอ่ยเพื่อนช่วยอ่านหน่อยข้อหนึ่ง คำถามข้อหนึ่งเพื่อนช่วยอ่านหน่อย ให้ไม่ให้เพื่อนอ่านก็ได้เพื่อนช่วยอ่านหน่อยครับข้อหนึ่งหนึ่งสองสามนักเรียนมาเลยครับ
เด่นชัยไปเชียงรายไปเชียงของมีกี่สถานี
เออมีสถานีใดบ้างอ่ะ ให้เราเขียนเราอ่านดูซิว่ามีสถานีใดบ้างครับมีกี่สถานีกันอ่ะ
มีหกสถานี
สถานีบ้างครับ
สถานีเด่นชัยสถานีสูงเมฆสถานีแพร่สถานีแม่คำมีสถานีหนองเสี้ยว
ใช่
สถานีสอง
สถานีสองถูกไหมครับเพื่อนถูกไหม เออถูกอ่ะต่อมาเพื่อนช่วยอ่านข้อที่สองหน่อย
จากแผนที่เส้นทางรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของถ้านักเรียนอยู่ที่สถานีอบต
ต้องเดินทางจาก จากทางไปท่องเที่ยวที่
อำเภอสองต้องขึ้นรถไฟสถานีใดและลงสถานีใด
เออสถานีใดบ้างใช่ไหมครับ บอกว่านะครับ จะไปท่องเที่ยวที่อุทยาน อำเภอสองใช่ไหมต้องขึ้นสถานีใดสถานีไหนคะอยู่สนามกีฬาอบจแพร่คะ
ต้องขึ้นสถานีแพร่
เออแล้วลงไหนเอ่ย
และลงสถานีสอง
เออลงสถานีสองถูกไหมครับไม่ถูกว่าถูกไหมถูกครับตบมือให้เพื่อนนะครับ ขอบคุณครับอ่ะเอาอันนี้ก่อนอ่ะ มีคนเล่นกันไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมต่อมานะครับ เราอาจจะคุ้นชินนะเพราะว่ามันคล้ายเกมบันไดงูของเราเลยนะครับ คล้ายเกมมันเคยเล่นไหมเกมบันไดงู เอออันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับเออ เดี๋ยวเราจะแบ่งกลายเป็นสองกลุ่มลูกออมุดกลุ่มนั้นมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อ๋อนี่มีหกเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ไง คนละกลุ่มเลยเหรอ อ่ะอันนี้ชื่อเกมอะไรเอ่ย
เกมรถไฟ
ใช่ไหมครับ การ
หรรษา
เออเกมรถไฟหรรษานะครับ ก็คือนะครับ หนูจะเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครูขออธิบายเกมแป๊บนึงนะครับ นี่ ให้เรียนนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคนนะครับมีการทอยลูกเต๋าด้วยนะครับว่า เดินก้าวตามลูกเต๋าที่เราทอยไปใช่ไหมครับเออต่อมานะครับหากไปอยู่สัญลักษณ์ของการบวกเนี่ย หนูก็ต้องหยุดเล่นนะครับ ให้ตอบคำถามนะครับภายในหนึ่งนาทีจะได้รับคะแนนถ้าตอบได้ก็ไม่ได้คะแนนเนาะอ่าจะมีบัตรคำถามประมาณนี้นะครับเออดูที่ว่า หนูจะคิดได้ไหมคำถาม จะมีแบบสามคำถามคำถามง่ายยากและปานกลางและมี บัตรคำถามพิเศษเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเออเก่งมากบัตรคำถามพิเศษสีดำๆนะครับเกี่ยวกับ รถไฟของเรานะครับต่อมานะครับจะมีการทอยลูกเต๋าเนี่ยถ้าหนูทอยปุ๊บไปเจอสัญลักษณ์อะไรครับ รางรถไฟผมจะ เออไปต่อแบบไวๆในช่องต่อไปได้เลยนะครับเออต่อมาต่อมา ถ้าเจอ stop stop แปลว่าอะไร หยุดเก่งมากหนูจะต้องหยุดเล่น หนึ่งหนึ่งเกมเหรออ่ะต่อมานะครับ เมื่อหนูนะครับหยุดเล่นปุ๊บเออหยิบบัตรถ้าหนูไปหยุดตรงที่สถาสถานีพอดีนะครับสถานีต่างๆที่มีหกสถานีของเรานะครับหนูจะได้ รับนะครับเลย คำถามพิเศษนะครับความพิเศษของเรานะครับจะมีคะแนนได้มากเลยเช่นคำถามนี้โอ้สิบคะแนนนะครับ ต่อมานะครับ จะมีการเล่นอยู่เรื่อยๆเนาะ ถ้าถึง สุดสายปลายทางของเราปุ๊บก็ เราจะหยุดเล่นเกมทันทีแล้วก็มานับคะแนนที่ว่าแต่ละกลุ่ม
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ยังยังครับยังเดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนเล่นกิจกรรมครับ ไปอัดอัดวิดีโอเลย อ่ะต่อมานะครับ ต่อมานะครับเออต่อมาปุ๊บแล้วก็ นับคะแนนดูที่ว่าใครจะได้ มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายที่จะอะไรชนะเอออ่ะ อันนี้ได้สามกลุ่มแล้วแหละ ไม่เป็นไร นี่ก็ นี่ก็แบ่งแบ่งตามกลุ่ม เออ อ่ะเล่น ก็นี่ไงก็บัตรนี่ไงครับท่าน อาพูด ทำไมลูกสาวท่านหนู อ่ะกลุ่มนั้น กลุ่มนั้นนำมาตอบ ไม่เป็นไรค่ะ อ่า อ่านะครับ สองอ่ะกลุ่มกลุ่มฝั่งขวาคุณครูขออนุญาตมุฟมาฝั่งนี้นะหนึ่งแผ่นนะครับหนึ่งกระดานจะเล่นอยู่ประมาณ โอเค เขียนลงที่เออมันบอกคะแนนลงไปหน่อย ได้ยังได้ยังนะครับตอบยัง ก็บอกตอบไปสิเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบอะไร กูเขียนตรงนั้นแหละ ถ้ามันมีอันนี้บอกไม่ใช่เหรอคะแนนพวกเนี้ย ครับผมโอเคเก่งมาก ก็เขียนคะแนนตามรอบนี่ได้ไหม
เด้งเด้งเด้ง
คะแนนตรงนี้ไงเออสองคะแนนก็มีความหมายฮะเร็วๆ
ได้ ต้องบอกสองให้ความ
แล้วก็
อันนี้ตอบเจ็ดสิบเก้า
เอาละเอาละเอาละ
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
โอเคค่ะก็
เราให้เขียนในกระดาษอันนี้
กูกับพันจะแจ้งเกิดละเดี๋ยววันจะเอาไปพุกเลย
สาม ครูเกม ข้อนี้ตอบร้อยสี่สิบสี่เหรอเออก็เขียน
อ่าคุณเกมขอดูหน่อย
ตัวใหญ่ใหญ่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสี่ไข่ทอง
อืมเก่งมากร้อยสี่สิบสี่
อันนี้ตอบหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรอ
ไหนคุณเกมขอดูหน่อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยจริงไหมขอดูช้อยหน่อย
แล้วก็ทอยสิ ทอยสิชนะแล้ว ครูเกมหนูชนะแล้ว
ยังไม่ถูกนะครับขออีกหน่อย ได้
เราคิดเลขกี่รอบนะครูเกม
เชิญอ่ะ
ไม่แต่คนมองคนกันนะ
อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้จบเกมแล้วลองคำนวณคะแนนที่ว่าเราได้กี่คะแนน
ได้สิบสอง
สองอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนอ่ะเงียบๆตอนนี้เรียนอย่างเงียบๆก่อนเดี๋ยวรอกลุ่มนี้ก่อนเออเงียบ
สิบห้า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกลุ่มนี้ก่อน
วันสองสามสี่
เออสามพันหนึ่งร้อยอ่า อ่าไม่มีอะไรครับเออเราทำของเราก่อน
คิวก็เลย เร็วเร็ว ก็เลย ไปเลย
ตอบตอบถูกต้องอ่ะเจ็ด คุณครับไปไหนอ่ะอ่าไปก่อนป่ะ ครับน้องน้ำครับ อ่านั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน โอ้ใกล้จะสุดแล้วสองทีมเอาละใครอยู่เส้นชัยก่อน สองเฮ้ยโอ้ กลุ่มนี้ไกลเกิน มันหน่วงกอไก่สะท้อนความคิดก่อนว่าหนูได้อะไรจากการเล่นเกมนี้นะครับอาครับได้ครับ ได้ความรู้ได้เลย ขอความหอยอ่ามันต้องมีความสนุกใช่ไหมครับ น่ะมันก็เกมอ่ะกันเกมก็มีความแพ้ชนะเป็นธรรมดาใช่ไหมครับเออ รู้แพ้รู้ชนะเออรู้แพ้รู้ชนะด้วยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเก็บของให้เรียบร้อยนะวันนี้ครูขอ ขอจบการกิจกรรมนะครับเพียงเท่านี้นะครับอ่ะหัวหน้าครับหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ